สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto เอ เอฟ เค ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับ ไม่ต้องชาร์จแบต แล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อม ก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท เอ เอฟ เค ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่ สองร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะครับ รวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับ จัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับ แล้ววันนี้เรามาสรุปอัปเดต patch นี้กันว่ามีอะไรบ้างแบบสั้นๆ เพราะว่า patch นี้มันสั้นจริงนะครับ ก่อนไปดูข้อมูลก็ฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่งสีเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเริ่มดูจากใน patch note นะนะครับ เพื่อจะไปได้แบบครบถ้วนนะนะครับ โอเค ก็รอบนี้เนาะสัปดาห์นี้นะครับ มีกิจกรรมมาแค่ สอง กิจกรรมเนาะก็คือเอ่อเช็คอินรายวันแล้วก็ตัวสำเร็จ quest ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับ ต่อมาก็ตอนนี้นะครับ เป็นการจับคู่ World Content ใหม่นะครับ พวกสมรภูมิโลกถ้ำโลกนะ จับคู่ใหม่ แต่ละคู่ก็มีดุเดือดกันมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกัน ของผมเองก็ตีกับจีนเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูช่วงมีบอสนะครับ ว่ามันจะเดือดแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ ตอนนี้นะครับทางตัวเกมสามารถเปิดพร้อมกันได้ สอง จอแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อยู่ไหนอ้าว ไม่ขึ้น อ้าว เออไปแล้ว นี่นี่นี่ อันนี้นะฮะ อีกจอหนึ่งนะครับ ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> เออ ก็เช็คสเปคคอมดีๆนะฮะ ก็ไหวหรือเปล่า อ้าว เออไปแล้ว ยังฟาร์มอยู่ปะเนี่ย เหมือนจะค้างไปแล้วนะ <laughs> ก็เช็ค เอ่อ สเปคคอมดีๆนะครับ โอเค นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ อ่ะ ต่อ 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 เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะฮะ ก็สามารถเปิด สอง ไอ ดี นะครับ แต่ สอง ไอ ดี นี่ต้องเป็น สอง ไอ ดี นะ นะครับ ถ้าเป็น ไอ ดี เดียวเปิด สอง ตัวไม่ได้นะครับ ลองแล้วนะครับ ต้องเป็น สอง ไอ ดี เนาะ นะครับ อืม แล้วก็ต่อมานะครับ เพิ่ม part อ่ะ อันนี้เราเข้าไปดูในเกมหน่อยแล้วกัน เพิ่ม part เข้ามาเลย ก็ part รอบนี้ เอ่อ ถามว่าโหดไหมก็โหด ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ นะครับ ก็อันนี้ part สองพัน เพชรนะครับ ได้ตัวฟ้าถึงม่วง ปกติจะเป็นฟ้าอย่างเดียวเนาะ รอบนี้เป็นฟ้าสองถุงถุงถึงถึงม่วงนะครับ สองอันเลยนะครับ สองอันนะครับ แล้วก็แจกตัวเจิดจ้า สิบเอ็ด อันนะครับ อืม แล้วก็ที่เหลือก็ใช้ได้ใช้ได้ ลองซื้อได้เนาะ ซื้อเก็บสะสมไว้เล่นกิจกรรมก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาเป็น part อันนี้เป็น part เสียตังค์นะครับ เป็น part สร้าง อะไร part สร้างโคนะครับหรือว่าเป็น part สนับสนุนการสร้างเครื่องร่อนนั่นเองนะครับก็รวมแล้วอันนี้จะได้ทั้งหมดประมาณ อันนี้บวกสิบ สิบ บวกกับอีกยี่สิบสามประมาณสามสิบสามชิ้นเนาะนะครับอืมชิ้นส่วนฟ้าครามนะครับก็ไปทำเครื่องร่อน ทองกันได้นะครับแล้วก็อันนี้ part อันนี้นะครับอ่ะ part อันนี้อยู่ที่ยี่สิบเก้าดอลลาร์นะครับหรือว่าถ้าเติมเองอยู่ที่ หนึ่งพัน แต่ถ้าเติมมา ACK Game Top Up ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย บาทนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้เป็น part อ่า เม็ดต้องเรียกว่าอันนี้เรียกอะไรอ่ะแก่นแก่นพลังนะครับฟ้าครามเนาะก็อันนี้ได้สองเม็ดนะครับแล้วก็ได้อะไรบินอีกประมาณสี่สิบเม็ดเลยนะครับแพ็คนี้อยู่ที่สี่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับก็ถ้าเติมเองจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน เติม ACK อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ก็ทักสอบถามมาได้นะครับก็ถ้าใครทำเครื่องร่อนอยู่แล้วนะครับซื้อของซื้อ NFT เนี่ยผมแนะนำซื้อเนี่ยคุ้มนะครับคุ้มกว่าไปเติมซื้อเองนะ นะครับก็มานี้สอง part นะครับแล้วก็ เมื่อกี้เราดูเรื่องของ กิจกรรมเช็คชื่อนะครับ อ่ะเมื่อกี้พาไปแล้วกิจกรรมเช็คชื่อรอบนี้เช็คชื่อรายวันอันนี้เสียตังค์เหมือนกัน นะครับมีบัตรทองบัตรทองนี่อยู่เท่าไหร่ อ่าอยู่ที่อ่ะสิบเก้านะครับถ้าเติมเองอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทเนาะ เจ็ดหรือแปดร้อยนี่แหละนะครับแต่ถ้าเติม ACK เหลืออยู่ที่หกร้อยนะครับก็อุดหนุนกันได้เนาะเป็นกล่องเลือก skill นะครับ skill ฟ้า นะฮะจะเลือกเป็นอัพขั้นก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นตัว skill ก็ได้นะครับแบบนี้เลยก็ skill ฟ้าทุกอันสามารถเลือกได้นะครับอ่าแล้วก็ถ้าเป็นอัพขั้นอัพขั้นผมไม่แน่ใจอัพขั้นไหนได้บ้าง มีถึงขั้นสามไหม โอ้มีถึงขั้นสามเลยนะผมว่าถ้าซื้อมาเอาขั้นสามก็คุ้มเนาะสำหรับอันไหนที่ยังไม่ได้ทำนะครับอืมลองดูนะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้อยู่ที่ยี่สิบเก้าดอลลาร์นะครับยี่สิบเก้าดอลลาร์ก็ถ้าเติมเองก็พันหนึ่งนะครับเติม ACK ประมาณแปดร้อยก็ลองทักสอบถามดูได้ แปดร้อย เก้าร้อย บาทนะครับถ้าใครที่ซื้อต้นน้ำม่วงอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำเลยคุ้มนะครับได้สองเม็ดเลยนะครับอืม part แล้วก็กิจกรรมอันนี้ก็รอบนี้มีกิจกรรมสุ่มอาวุธด้วยนะครับอืม แล้วก็เครื่องร่อนอันนี้เก่า นะครับแล้วก็มีอีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะอันนี้เช็คอินรายวันสิบสี่วัน ได้สิบเอ็ดโลเนาะสุ่มเครื่องร่อนนะครับขาวถึงม่วงนะครับก็ขอให้โชคดีได้ม่วงกัน นะครับ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งอยู่ไหน อ่ะอันนี้เนาะก็กิจกรรมนี้ก็ได้กล่องนี้นะนะครับจบเนาะ rate ได้ของม่วงเครื่องร่อนม่วงอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเองได้เครื่องร่อนม่วงจากกล่องนี้แหละแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเนาะนะครับอืมก็สิบคนได้หนึ่งนะสิบครั้งได้หนึ่งอ่ะเปอร์เซ็นต์นะครับสัดส่วน เนาะนะครับก็เปิดเครื่องกล่องกล่องเครื่องร่อนฟ้าสิบห้ากล่องกล่องเครื่องร่อนม่วงสิบกล่องแล้วก็เปิดกล่องทองสามกล่องเนาะได้อันนี้มา ถามว่าคุ้มไหมถ้าเป็นผมจริงๆไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ถ้าใครเล่นกิจกรรมเครื่องร่อนแล้วก็ก็ทำก็ได้ครับแต่ผมว่าไม่คุ้มผม แนะนำว่าเก็บเก็บของเนี่ยผมถ้าเป็นไปได้เล่นแค่สิบห้ากล่องก็พอกล่องฟ้านะครับอืม เออแล้วก็อันนี้ฟาร์มมอนทั่วไปนะครับได้ตาใหญ่นะครับอันนี้ก็คือ patch แล้วก็ต่อมาเรื่องของแพ็คนะครับ แพ็กเกจ อันนี้ก็เป็นแพ็คพวก part พวกเช็คอินรายวันเนาะ แพ็คที่น่าสนใจรอบนี้ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับที่แบบน่าจะคุ้มอ่ะไม่ค่อยมีอ่ะ นะครับ อืมส่วนมากรอบนี้เป็น part มากกว่าที่คุ้มนะครับ part เครื่องร่อนอะไรพวกนี้นะครับก็ประมาณนี้อัปเดตวันนี้ก็สั้นๆเพราะว่าไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะ นะครับก็ รอ นะครับ ตอนนี้ก็มีการไล่ฆ่ากันในสมรภูมิใหม่เกิดขึ้นนะฮะ นะฮะผมเองก็ต้องหนีตายอยู่บ้างแล้วก็วิ่งไล่ฆ่าอยู่บ้างนะครับ <laughs> เดือดเดือดอยู่แต่ว่ายังเป็นแบบว่าสงครามกองโจรอยู่ยังไม่มีวอลต้องรอบอสนะครับเนี่ยวิ่งไล่ฆ่าอยู่เดี๋ยวผมต้องไปวิ่งต่อแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง seed เป็นกำลังใจนะครับทั้งตอนไม่ได้ live stream แล้วก็ตอน live stream ได้นะครับโอเคเดี๋ยวขอตัวไปวิ่งสมอใหม่แล้วนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน